สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot อีกครั้งนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพิจิกในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ นี่ก็คือช่องทางในการติดต่อ Nillaya Tarot นั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ Energy อยู่ที่ สิบ ถ้วยนะคะ เป็นความสุขนะ มันเป็นความสุขการที่จะกลับมารวมตัวนะคะเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งหรือการ กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะของ <coughs> ความรักความสัมพันธ์เนี่ยได้นะคะ ทีนี้เราลองไปดูว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะ เหตุการณ์ที่ผ่านมา อาจจะมีเหตุการณ์ของความรักที่มันพังลงไปนะคะ บางคนอาจจะจบความสัมพันธ์ บางคนอาจจะมีการ เ เลิกลากันอย่างกระทันหันได้เหมือนกันนะคะ ด้วยสาเหตุอาจจะมีในเรื่องราวของการปล่อยให้คนอื่นเข้ามามีอิทธิพลนะคะ เข้ามามีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องราวของ ความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าคนสองคนสามคนอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าคนอื่นนะคะ คนอื่นอาจจะเข้ามา เกี่ยวข้องมีบทบาทนะคะ ทำให้แบบ หรือบางทีอาจจะมีเรื่องราวของการทำอะไรปิดบังลับหลังอะไรแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ พอความจริงปรากฏก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มีการทะเลาะกันใหญ่โตนะคะ แล้วมันก็เกิด อาการพังลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการเหมือนแบบตัดเป็นตัดตัดตายกันไปนะคะ หรือว่าการใช้คำพูดนะคะ ที่อาจจะ ตัดขาดหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะในในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีการที่จะกลับเข้ามานะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันนะคะ กลับมาพบเจอพูดคุยนะ สร้างข้อตกลงร่วมกันหรือในเรื่องของการปรับความเข้าใจนะคะ มีการปรับความเข้าใจแล้วก็เหมือนกับว่าโอเค มีการที่จะ เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ ครั้งนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ อยากที่จะมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็ดำเนินไปก็เหมือนกับว่าโอเคในช่วงนี้ก็แฮปปี้นะ อาจจะมี การพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ทั้งนี้ก็แบบเหมือนกับมีใจที่แบบมีการให้อภัยนะคะ มีการให้อภัยกันไปส่วนหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าเรื่องของคำพูดคำจาอะไรเงี้ยก็อาจจะมีอยู่บ้างที่แบบบางทีก็อาจจะใช้คำพูดที่มัน เหมือนเป็นการแขวะกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบ คือจิตใจเนี่ยมันก็ยังวางไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าภาพเก่าๆบางทีมันยังตามมาหลอกหลอนอยู่นะคะ สำหรับใครที่มีในเรื่องของความจริงปรากฏนะคะ หรือว่าในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของความลับอะไรเงี้ย ใครที่ทำอะไร ลับๆล่อๆหรือว่า มีการซ่อนเร้นอะไรเงี้ยนะคะภาพพวกเนี้ยมันมันยัง มีการตามหลอกหลอนได้เหมือนกันในช่วงนี้นะคะแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคพยายามประคับประคองความสัมพันธ์กันไปในช่วงนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะเราลองไปดูว่าแล้วตัวตนความรู้สึกนึกคิดของผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ Four of Wands Five of Pentacles The Lovers The Chariot นะคะแล้วก็ Eight of Cups โอเคสำหรับชาวพิจิกเองเนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่า ตอนนี้เนี่ยค่ะก็เหมือนกับคุณอยากจะประคองความสัมพันธ์ให้มันมีความมั่นคงขึ้นนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะเหมือนกับแบบ ภาพความทรงจำเก่าๆอะไรเงี้ยนะคะบางครั้งเรารู้สึกว่าเรารู้สึกอ้างว้างนะคะเมื่อคิดถึงอะไรที่มันเป็นเหตุการณ์ของความรักซ้อนความรักที่เป็นทางเลือกนะคะ การเป็น choice หรืออะไรแบบนี้นะคะมันทำให้เรารู้สึกรู้สึก สูญเสียความเป็นตัวตนรู้สึกสูญเสียคุณค่าของตัวเองเหมือนกันนะคะในบางครั้งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าโอเคเราจะจัดการกับ สภาพจิตใจตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ The Chariot คุณมีความรู้สึกว่า ปัญหาอุปสรรคในความรักมันก็ยังไม่หมดไปนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีความแตกต่างจากคุณเยอะๆก็ได้นะคะคุณมี เรื่องราวของรักต่างวัยหรือเปล่านะคะหรือเรื่องราวของระยะทางรวมไปถึงสังคมวัฒนธรรมนะคะธรรมเนียมประเพณีทัศนคติความคิดเห็นอะไรเงี้ยมันมีจุดแตกต่างที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า โอเคถ้าหากว่ามัน อืม มันไปกันไม่ไหวบางทีคุณอาจจะต้องพร้อมที่จะเดินจากไปเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นความรู้สึกของคุณนั่นเอง ต่อไปนะคะเราลองไปดูว่าแล้วในเขาเป็นยังไงบ้างเขา รู้สึกยังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วรู้สึกยังไงกับชาวพิจิกเอง เขาคนนั้นของชาวพิจิกนะคะ The World หกถ้วย Three of Wands The Fool และ Strength สำหรับเขาคนนั้นเนี่ยนะคะเอาละเออมันเหมือนเป็นการที่ต้องเริ่มต้นใหม่ๆเนาะถ้าหากมันเป็นอะไรที่จบกันลงไปแล้วเขาคิดว่าโอเคก็ถึงเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเขาก็ยังยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะคะเขามีความรู้สึกว่าโอเคในความรักครั้งนี้นะคะมันก็เป็นความรักแท้นะแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ถ้าหากว่าตอนนี้เขายังอยู่ห่างจากคุณเขาก็รู้สึกคิดถึงนะคะแล้วก็อยากจะกลับมานะคะเขารอคอยในเรื่องของการเริ่มต้นที่จะให้อะไรทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกค้นพบว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะแล้วก็เหมือนกับ คุณคือคนที่เขารักแล้วก็คิดถึงนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรค มีอีโก้อะไรต่างๆนานา นะคะ เขาอาจจะเป็นคนดื้อบ้าง หรือว่าบางคุณอาจจะเป็นคนดื้อบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็แบบเหมือน สามารถที่จะลงให้กันได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ ฉายภาพความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดใน ราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ มีภาพ โมเมนต์อะไรที่โดดเด่นบ้างเอ่ย มีภาพของการที่เอ่ออาจจะพยายามเปิดใจนะคะ เปิดใจแล้วก็การกลับมา พูดคุยนะคะ แล้วก็มีการพยายามของใครบางคนเนาะที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์อันยากลำบากนี้ให้ไปต่อนะคะ แต่ว่าก็ต้อง พยายามลืมหรือปล่อยวางไอ้เรื่องภาพ ภาพความทรงจำเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้คนอื่นเข้ามาทำลายความสัมพันธ์นะคะ หรือเข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์พวกเนี้ย นะคะ อาจจะต้องพยายามที่จะลืมเลือนมันลงไป นะคะ แล้วก็ ต้องพยายามกับความสัมพันธ์มากขึ้นนะนะ มีคนที่พยายามแล้วนะคะ ในเรื่องที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น หรือเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีนั่นเอง ต่อไปนะคะ แล้วเราไปดูว่าแล้ว Romance Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวพิจิกในช่วงนี้บ้าง ค่ะสามใบสำหรับ Romance Angel นะคะ Healing Family Issue ช่วงนี้นะคะ ใครที่เป็นอยู่ในสภาพของความเป็นครอบครัวกันนะคะ ก็คงจะต้องกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะรักษาสภาพครอบครัวนะคะ ต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะ Your love life benefits as you forgive your parents นั่นเองนะคะ ก็คงต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน ใครที่มีปมประเด็นปัญหาในเรื่องของครอบครัว ก็คงต้องกลับไปให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเอง Stay optimistic about your love life นะคะ สิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะคะ ก็คงต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันนะ give your relationship a chance นะคะ คงต้องให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พยายามมองความสัมพันธ์ในแง่ดีนะคะ เพราะบางทีภาพความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับบุคคลที่สามอะไรต่างๆ การทำอะไรลับหลังปิดบังซ่อนเร้นตรงนี้มันมาตามหลอกหลอน เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามคิดถึงในสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปตอกย้ำกับสิ่งที่ไม่ดีที่มันเคยเกิดขึ้นอ่ะ เช่นภาพ ของบุคคลอื่นอะไรก็ตามอ่ะนะคะการตอกย้ำก็คือการที่จะไปเพิ่มนะคะ vibration ต่างๆ ตรงนั้นนะให้มันให้มันย้อนกลับมาอีกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ดีแล้วก็เชื่อใจว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น ตรงนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเอง บทสรุปนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ Love and Romance จะมาให้บทสรุปอะไรกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้บ้างนะคะ สำหรับความรักในครั้งนี้ก็คือ forgive and forget นั่นเองก็มีอยู่ทางเดียวเนาะการที่จะให้อภัยแล้วก็ลืมมันไปซะนะคะให้อภัยกับ ข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะที่แต่ละคนทำนะคะลืมมันไปซะเถอะเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณทำได้นะคะอันนี้คือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีและนี่ก็คือความสุขนะความเป็นครอบครัวหรือ การมากลับมานะคะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นของคุณนั่นเองนะคะชาวพิจิกนะ นี่ก็คือช่องทางในการติดต่อนะคะดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ Line Better English สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูด ที่ แอท เค อาร์ ดี หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ดับเบิลยู นะคะสำหรับครีมน้ำหอมนิลยา Charming Secret Attraction เนี่ยนอกจากที่จะหอมถนอมผิวแล้วนะคะก็ช่วยในเรื่องของการให้ความรู้สึกที่ดีๆกับตัวเองแล้วก็เพิ่มเสน่ห์ดึงดูดนะคะใครคนนั้น ที่จะเข้ามาหาคุณด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ มีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ